คะ พี่ลูระยะ อ่อนโยนโอ๊ย
นี่อ่อนโยนเหรอ
โอ้ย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 
อ่อนโยน อ่อนโยน ทำไม
เฮ้ยกฤษณา
ทำไม
เนี่ยแหละมันรอเวลานี้แหละ
หยุด อย่านะเว้ย
เฮ้ยชุบ
หยุดนะ
สู้ตายนะ
สู้เหรอบอกว่าอย่าสู้ไง
อย่าขัด
ปะโถย
เอ้ย
ไอ้
นี่
ฮะไอ้
นี่
ไอ้
นี่
เฮ้ย
นี่
โอ้ไม่โคตรแมนเลยทำผู้หญิง
โหดประเภทไหนวะ
เจาะยางอาจจะได้วิ่งหนีไม่ได้จะตบฉันเหรอ
มึงเอา
อ๋อ
ถ้าตบฉันหอมนี่ไง
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ไอ้
แม่เตรียมตังไว้เลย
อ้าว
เอ้ยเดี๋ยว
เตรียมตังไว้เลย
แป๊บ
ไอ
แป๊บ้
โนมานี่
แป๊บ แป๊บ
เจ๊ เล่นลิเกเนี่ยรู้ว่าเล่นลิเกบางทีเนี่ยมันต้องเล่นลิเกเราหลอกคนดูแต่บางทีบางฉากมันต้องจริงจังบ้าง
เออ เออเออเออ
เมื่อกี้เต้จบอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ไม่โดนไม่ใช่เหรอ
มันต้องตบให้จริงตบให้โดน
ได้
เออตบให้โดน
ได้
ได้แล้วก็
ได้แม่
โอ้ยไอ้เติ้ลกูว่าไม่ต้องให้น้องนุ่นเล่นหรอกเอาแกมาเล่นแทนที่เนี่ย
เออตบต้องตบให้มันโดนตบให้มันจริงให้มันเสียงดังฟังชัดขอแบบเงียบๆต้องตบให้จริง
อ๋อ ตบ ตบแบบต้องตบ ตบแบบว่าแบบนี้ใช่ป่ะแบบนี้ใช่ไหม
โอ๊ย
โอ
แบบนี้หรือเปล่า
้ย
แล้ว
แบบนี้แหละแบบนี้แหละแต่ว่าเมื่อกี้
มา
ฮะ
มันเบาเกินไป
เอาตังค์มาไหม
จ้างตบไม่ใครจ้างพี่จ้าง
ได้แม่
อะไรก็ตบไปแล้วไง
ทำไม อ้าวลิเกให้มันสมบทบาทหน่อยเขาต้องตบจูบกันกี่ครั้งเวลาเล่นลิเกเคยจำบ้างไหม
ใช่ ถู
ฮะ
ก
เป็นไงหนู โอเคไหม
แม่ง แล้วหน้าหนาวด้วย
อุ้ยถึงกับซีดขี้มูกแล้วอะ
หน้าหนาวหน้าหนาวไม่รู้แต่ดูหน้าเสีย
แม่ฟังนะแม่ฟังนะ ไม่ถนัดว่ะ
ว้าย
ไอ้
โอ้โหไม่ตบสักทีหน้าเก่งไปไม่เป็นมนุษย์แล้วเนี่ย
เอา
เก่งจนเยี่ยวเหนียวแล้วพวกคุณ
เออ
เออมา ตบก็ตบ
โอ้โหตบสักทีนี่โอ้ย
ตบแบบเนี้ย
โอ้โห
แล้วก็แม่เขาบอกข้างหลังมาขอจูบจริงแบบว่าหันหน้าให้แม่เห็น
ขนาด
ไม่ได้
โอ้จริงเหรอ
จริงเขาบอกมา
เสียเปรียบโอ้เฉยๆอยู่เถอะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เทแม่
มาแล้วแม่
มี พี่นุ พี่เนเอางี้
เอา
แกจ้างฉันสัก500ไหมเดี๋ยวฉันตบแม่ให้ครับ
เฮ้ย เอาอะไรตบเอาอะไรตบ
หยอกหยอกนะจมูกใช้จมูกจบ
โอ
เปี้ยเลยนะแม่นะ
อ๋อ
้ยสงสารเธอเด็กฟันน้ำนมยังงอกไปครบเลยอยากให้ตบ ตบแล้วต้องจูบจริง
มีอะไรไหม
ของจริงของแท้ของจริง
จะตบ มีอะไรไหม
นี่
ให้ตบ
โอ้ยมันซาดิสใช่ไหมฮะมันตบไม่ค่อยเป็นไง
ฮะ
เออ
คือไม่อยากตบก็คือตบไม่ค่อยเป็น
ใช่
อย่างเงี้ยตบไม่เป็น
โอ้
โอ
สะใจ้ยัง
วัด นั่นยังจะไปกินถ่านก้อนไหนมาวะ
อุ้ยอุ้ยลุกแล้วลุกแล้ว
ลุกแล้วลุกแล้วโอ้ประโดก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 โคราชมาแล้ว
เอาแล้ว
โอ้
<laughs> อ่า โอเค
แสดงว่าแม่เขารักแกน่า
โอ้โห
ขอบคุณนะคะแม่
ดูเลยวะ
แม่
แม่ลุกขึ้นมากูดูตูดแม่กูนึกว่าหมอเบอร์40แม่ ทำไมแกเก่งขนาดนี้
แม่ไม่ห่วงผมบ้างเหรอ
อ่า
แม่
ไม่ฟังเลย
โอเคแม่ ได้ขอบคุณค่ะโอเคแม่
จะให้ตบอย่างเดียวเลยวะ
เออ
แต่ว่าอนุเขาจ้างหอม
น้องนุ่นน้องนุ่น
อ๋อไม่ใช่
น้องนุ่นน้องนุ่นครับ
รับรางวัลนะครับ
อู้ทำไมจ้างตบเยอะ
ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อกี้จ๋า
ขนาดนี้วะน่ะ
เออดีไอเติ้ลไม่โดนตบให้ลังไอเติ้ลดี
ครับแม่
ขอบคุณระบบตุ้งด้วยนะคะ
ได้
ขอบคุณครับ
ได้
ขอบคุณบ้านนุ่นเนตรด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากนะครับ
เติ้ลกูดูมานานแล้วกูจ้าง200มึงจูบแม่กูดูหน่อยที่
ได้ยังแม่
กูจะได้รู้สึกดีทั้งวัน
เฮ้ยพี่นุเขาพูดอะไรวะกระแทกขวัญใจกระแทกขวัญใจ
แม่แกคนละคู่แกได้ยุให้ลิเกเขามีผัวเมีย
แม่ ไม่งั้นแล้วเดินมากูเอ้ยเติ้ลกระแทกขวัญใจกระแทก
คนกระโทกไงต้องชอบกระแทก
ไม่ใช่
โอ้ยคนนี่คนประ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าง
โดกชอบกระแทกคือกันเนี่ย
โอ้จ้างกู500กระแทกขวัญใจ
โอ้
โอ้แม่จ๋า
ไปรับรางวัล
แล้วไม่มีใครจ้างตาแห่สัก 500ไปกระแทกคนอื่น
อ่ะ อ่ะอ่ะ
นั่นเด
อ่ะ
ทำไมมี
มัวคุยบอกว่าไปรับรางวัลไม่ได้ยินหรือไง
ฮะ
โอ้โห
เออ
สายตาไม่ฝักใฝ่เลย
โอ้โห
ใช่
โอ้ย
มันใช้ตังค์หลายบาทนะเว้ย
หนูเอ้ยมึง
ขอบคุณค่ะ
ละได้มึง
พี่นุ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้คุณแม่จ้างพี่นุ่นตบพี่นุแล้วเดี๋ยวผมหาเสียงบ้าง
ได้ทุกคนได้ทุกคนหนูไม่ต้องกลัวได้ทุกคนไม่ได้แต่
ท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
เราสองคนนี่แหละไม่ต้องกลัว
วันนี้น้องนุเดินทางมาถึงโคราช ฝากไว้เขาเปรียบเสมือนเขยโคราชอีกหนึ่งคน
อุ้ยเติ้ล
ถ้าเกิดว่าใครจะจ้างน้องนุไม่ต้องใช้ตังค์ครับใครอยากจ้างน้องนุให้หอมน้องนุ่นขอเสียงปรบมือนะครับ
อ้าว
โอ้ไอเติ้ลมีแม่คนเดียวไม่ปรบมือแม่คนนี้
บ้านเดียวกันนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ปรบมืออะไร แม่ฝั่งไหนกันแน่แก จะนุหรือจะนุ่นเอาฝั่งนุ่นฝั่งนุ่น
แม่เขาห่วงลูกสาว
โอ้ยุให้ลิเกเอากันแกก็
เอา
ทำไม
เคย กูเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
มีอะไรไหม ดึงหน้าทำไม
ดึงหน้า
ดึงหน้า
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เฮ้ยเสียง โอ้โห โอ้ โอ้ โอ
โย้ กเยกเอ้ยน้ำ
หนูมึงจูบหันหน้าไปหาแม่หน่อยสิวะให้แม่เห็นดิเมื่อเขาทำอะไร เอาเลย หนูเล่นอะไรแม่กลับบอกไปดูหนังเอ็กซ์ที่บ้าน3 รอบแล้วเนี่ย แม่มีอารมณ์อ่ะ โอ้ยโอ้โห
โรคจิตเหรอ โรคจิตเหรอ
เอาแล้ว เด็ก
โรคจิตเหรอ หอมเฉยๆไม่ได้
อุ้ยขยี้
มา
ผมรู้จักพี่กูน้อยไปซะแล้ว
โน่
อ้าว
เสียงหนูเสียงลูกยาโมลูกยาโม
กูโมโหแล้วนะ หอมอะไรนักเนี่ย
อ้าว
อ้าว
โอ้โห หอมไม่แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
แล้วไปไหนไม่ได้เหยียบตังค์ด้วย
หนีก็หนีไม่ได้เอา
อ้าว
เขาให้ตบก็ตบเล่นสมบทบาทรู้แต่ที่หอมไม่ได้แก้มช้ำหมดแล้วเนี่ย
กูโดนอีกแล้ว
เสียเปรียบว่ะ เอางี้ หนูหอมเอง
เฮ้ย นุ่นไม่โอ้ยนุ่นเฮ้ยโอ้โห โอ้ โห
โย มันเร็วมาก
ทำไมกิ่งฟ้ามันอ่อนอย่างนี้วะ
เอ็งโน้มตัวเข้าไปหาเลยเร็วมาก
หิวโหยขนาดนั้นเลยเหรอนะ
โอ้ยโอ้ยเจ็บอ่ะ
โอ้ยสั่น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 สู้
ตัวหน้า
กูเจ็บอ่ะ
ไปดีกว่า
เอาเลยหนู
มานี่
ผมดีกว่าผมดีกว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่า
โอ้โหโอ้ยกูชอบเชิงนางคนนี้เถอะเว้ย โอ้ยกูอยากให้แม่กูเป็นอย่างงี้เด้งเว้ย พ่อ เฮ้ยเฮ้ย นั่นยึกยักเอ้ยเอ้ย
วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
นั่น โอ้ แต่ออดไปได้ก็ใครมาวะเนี่ย โอ้โห โอ้ยกูเวียนหัวในกระเพาะ
ไม่ได้ว่ะ ไปข้างหลังดีกว่าไปข้างหลังดีกว่า
โอ้โห เอาตูดนำนาซะด้วย
วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
วิ่งตามดีกว่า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 
ทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะ
แต่ว่า วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
วิ่งตามดีกว่าวิ่งตามดีกว่าวิ่งตามดีกว่า
โอ้โหขนาดนั้นมึงเอาตามไปขึ้นรถทั้งคู่เลยปะ โอ้โห
มานี่
จะได้มีเพื่อนไป
ประกบประกบปะตะโกบจียา
ตกใจ
นี่หิวโหยจริงๆกูเชื่อแล้ว เฮ้ยอีกแล้ว เดิน
หนึ่งสอง
แล
เดินเฮ้ย
้ ว
เพี้ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ยปีปอปีปอ เป็นอะไรอ่ะ
จะปอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นงี้นะ
เป็นอะไรนะ
วิ่งหนีดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
หนีไม่ได้เล่นก่อนเล่นให้จบหนีไม่ได้
ไม่ไหวอะ
จะหนีอะไรเล่นตามเรื่อง
แบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวเรื่องอะไรแค่อุ้ม
โหมันหนักมากเลย
โอ้โห
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะงานที่แล้ว
งานที่แล้ว
เมื่อวานนี้เลย
40
แล้วงานนี้อ่ะ
48
โอ้โห8 โลมันหนักอะไรวะ
เอาก็หนักไอ้นั่นไง
เฮ้ย
อะไรไอ้นั่นอะ
อะไร
ไอ้นั่นมันหนัก8 โลเลยเหรอวะ
มงกุฎ
อ๋อหมายถึงมงกุฎ
อ๋อ
มงกุฎ
สาธุใครโกหกขอให้ฟ้าผ่าเวทีการแสดงซะ
เอ้า มึงขำอะไร
ก็มึงถามไอ้นั่นก็มึงก็หมายถึงมงกุฎไง
ก็เออไง
ก็มงกุฎมันก็หนักอยู่แล้วประมาณ 4-5 โล 7-8 โลประมาณนี้แหละ
ถ้าไอ้นั่นมันหนักมากก็ถอดไปก่อน
ถอดได้ด้วยเหรอไอ้นั่นอ่ะ
เอ้าก็มงกุฎไง
อ๋อเออ
มวยเราสู้มวยเราแบกน้ำหนักไหวมวยเราสู้
ปล่อยฉันไปนะ
ไม่ปล่อย
มึงปล่อยไหม มึงปล่อยไหม มึงปล่อยไหม
เฮ้ยเย้ อย่าไอ้เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลอยวัน
คุณแม่ขอทุงเลมา
โอ๊ยเดี๋ยวไม่ไหว
เอา อะไรอะ
อะไรอีกอะ
เต้น เต้น
อะไรอะ ไม่ใช่ เล่นแม่คุยก็รู้ว่าช่วงนี้
ไม่ใช่
เป็นอะไร
ชุดนี้มันหนัก
ไม่เกี่ยวกับชุดอะมันคือทุ่มได้คือพี่นุ๊กเขาเล่นลิเกมาหลายคืนแรงเขาไม่ค่อยได้นอน
อืม
ทีเนี้ยเวลาพี่นุ๊กเขาอุ้มมาเจ้เป็นผู้หญิงเจ้ก็ต้องช่วยสปริงตัวให้เขาหน่อยเดียวใช่สปริงเดี๋ยวดูสมมติว่าพี่นุ๊กเขาช้อนปุ๊บเจ้อยู่ท่านี้เจ้สปริงอย่างเงี้ยเนี่ยสปริงช้อน
ใช่
ปึ๋ง
เนี่ยสป
ปึ๋ง
ริงช้อนมาเขาจะได้คล้องแล้วพากันมาได้
ปึ๋ง
อ๋อจะได้อุ้มง่ายๆใช่ไหม
ทำได้ไหมเดี๋ยวลองทำไก่เติ้ลมาเติ้ลมา
ดู
อ่ะต้องลองทำสิ
ตื่น เต้นเต้นเต้น
มา
นะ
สาธิต เต้นเต้นเต้นไปนางนะ
เดี๋ยวพอระนาดรัววิ่งเตงเลยเอ้า
อ่ะไหนลองทำสิ
ดึงแวบช็อตเด้งดึง แวบโอ้ยเอ็ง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 โอ้
โอ้ แล้ว
ไอ้เติ้ล
สภาพเหมือนหมาโดน10 ล้อเหยียบเลยอะ
ไม่ได้แล้วเติ้ลแบบเนี้ย
ไอ้ลูก คอกูเกือบลงมาตัก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอะ ฮะ
อะไรเป่าแตก
เป้าแตก
หูมันเยอะมากเลยเนี่ย
เอางี้แกเล่นไปเดี๋ยวฉันปิดให้
เติ้ลดูดิ
โอ้โหพอคุณเลย
อย่าแอบมองนะเติ้ลดูดิ
โอ้โห
ไอ้เติ้ลมึงอย่าไอ้นี่นะเว้ย
ไหนหันมาหาแสงดิหมอไม่เห็นหันมาหาแสงดิ
ฮะ
หมอไม่เห็นหันมาหาแสงดิ
กูไอ้เติ้ลมึงปิดดีๆกูอายเขานะไอ้เติ้ล
อะไรนะ เดิน
อายเขานะปิดยังเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วนะ
เดี๋ยว
อุ้ยลูกพี่ตูดยังไงอะตูดแตก
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ลูกน้องฉันปิดให้ก่อน
เออ
ไอ้เติ้ล ไอ้เวท
เอาอย่าดื้ออย่าดื้อต้นเขาทำให้อยู่อย่าดื้ออย่าดื้อ
ไอ้เติ้ล
มันปิดให้เอาปิดดีปิดดีปิดดี
ไอ้เติ้ลดีๆ
โจรอย่าดื้อ
รู้แล้ว
เขาทำให้อย่างดีเลยทับนอกด้วย
อ่ะ
ก็แค่นี้ ทำไม
พี่นา
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เขา
เรียบร้อยแล้ว
ขำอะไรกันวะ
ไม่รู้
เขาขำอะไรกันวะ
เล่นเป็นด้วยนะ
ฮะ
มันโอ้โหหนักเลย
นนท์นชาเคยดูหนู
โอ้ยเวรกรรมกูจริง
หนูเคยเย็บขากางเกงได้เย็บขาตัวเองได้หนูเย็บตูดให้เขาได้ไหม
เมื่อกี้นี้เลยจังหวะป๊อป
แป๊บ
โอ้ เหลี่ยมแตกเหลี่ยมแตก
เอ้ย
เออ
ไอ้หนูจะใส่เลยถอดเถอะ
โหมาทีนี้กูโล่งแล้วมา
หมูมันอึดอัดมันอึดอัด
ดีๆนะ
นี่
ปั๊บนี่
ไม่ต้องยกมันก็ขยันยกไม่ต้องยก
มา
ปล่อยนะ
โอ้พับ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 
โอ้ยนุ่นไม่อยู่
เอาไว้ช่วยตัวช่วย
โอ้โห
เอาคุณแม่ขอทงเลมา ให้น้องนุลำทงเลส่วนน้องนุ่น ลำด้วยมือน้องนุลำด้วยเท้า
อย่า อย่า
<laughs> รอกูด้วย
อย่านะ
อ๋อติดอีกแล้ว
กู
ติด
พังหมด
ขาอ่อนพอคุณเอ้ยพอกระดองหอมขาอ่อน
พังหมดแล้วกู
ปั๊บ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  เธอ